เรารู้แล้ว 13 กรกฎาคมวันพุธหน้าใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ ใช่ค่ะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
กำหนดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอย่างไม่เป็นทางการ
ค่ะ
ขณะนี้รอพระราชการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งประธานผู้สภาผู้แทนจะเป็นประธานรัฐสภาด้วย คุณวันโมมัดนอมัทาเมื่อวานนี้ท่านบอกหารือเบื้องต้น
ค่ะ
กับประธานวุฒิสภาซึ่งจะเป็นรองประธานรัฐสภา พรเพชรวิชิตชลชัยว่า น่าจะนัดประชุมรัฐสภาคือสวรวมกับสส750 คนได้ในวันพุธที่ 13 กรกฎาคม
เวลา 9:30 ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวันดีเดย์ซึ่งหลายท่านแน่นอนจับตา เลือกตั้ง 14 พฤษภา
ค่ะ
2 เดือนเต็ม จะเลือกนายกรัฐมนตรีครับท่านผู้ชมครับ วันที่ 13 กรกฎาคม ตอนนี้ยังลุ้นกันอยู่แน่นอน 8 พรรคที่ประกาศตั้งรัฐบาล 312 เสียง เสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญอย่างแน่นอน ขณะที่อีกฝากหนึ่งคือขั้วรัฐบาลเดิมท่านผู้ชม
ค่ะ
ยังไม่ยืนยันแต่คุณธนกรวังบุญคงชนะบอกอาจจะหารือกันว่าจะเสนอชื่อแข่งหรือไม่ประการใด ถ้าดูตามมาตรฐานตอนเสนอชื่อชิงรองประธานเนี่ย ถ้าเป็นก้าวไกลเมื่อไหร่
ก็แข่ง
อีกขั้วหนึ่งแข่ง
ค่ะ
และถ้าแข่งเมื่อไหร่ มันไม่เหมือนกับกรณีสภาผู้แทนนะน้องไบร์ท
ค่ะ
เพราะสว250ถ้าเกิดเทไปทางอีกขั้วเดิม กลายเป็นคุณพิธา แพ้ทันที แล้วผู้ถูกเสนอชื่อโดยขั้วรัฐบาลเดิม ชนะการโหวต ถึงแม้เสียงสส จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย นี่ผมว่าตามทฤษฎี ท่านผู้ชม คือถ้าอีกฝากหนึ่งยืนยันว่าไม่เสนอแข่งอันนี้อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
มันจะมาลุ้นกันว่าถ้าครั้งที่หนึ่งผ่านไม่ผ่านพิธา ครั้งที่สองเมื่อไหร่ ครั้งที่สามจะเอาอีกไหม แต่ถ้ากรณีเสนอแข่งอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะสวอาจจะไปโหวตอีกทางหนึ่งปิดเกมได้ทันที เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย และบุคคลที่ถูกจับตามอง เป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือไม่ประการใด
ค่ะ
ท่านผู้ชม จากนี้เป็นต้นไป ตามกันดูนับถอยหลังกันแล้วเนี่ยน้องไป
ค่ะ
อีกประมาณ1 สัปดาห์ จะถึงวันพุธหน้าท่านผู้ชม ลุ้นกันจริงๆขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาผู้คนในโลกออนไลน์มีการนำเอาเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ตั้งแต่ก่อนหน้าและตั้งแต่เรื่องเพื่อไทยก้าวไกล เอาไปทำเป็นโปสเตอร์ใบปิดภาพยนตร์เหมือนกับหนังไทยในยุคเก่าเนี่ยน้องไบรท์ คุณพิรัตน์ยุดีนะถ้าผมอ่านผิดผมขออภัย
ค่ะ
ในภาพต้องขยายสักนิดหนึ่งนะ จะเห็นเลยนะฮะ ชื่อเรื่องว่าอะไรเหรอน้องไบร์ท
เกิดมาลุยภาค2ค่ะ
เกิดมาลุย คนตรงกลางนั่นใครแล้วนั่นนะ
คุณพิธาค่ะ
ขวามือ
ขวามือคุณชัยธวัฒน์ซ้ายมือเป็นคุณวิโรจน์
นั่นท่านผู้ชม
ค่ะ
เกิดมาลุยภาคสอง ข้างล่างนี่เป็นตัวละคร ข้างล่างต้องดูละเอียดสักนิดหนึ่งหมอชลน่านอยู่ด้านล่างเห็นไหม
มีคุณหมอชลน่าน ค่ะ
แล้วมีคุณช่อพรรณิกา
ค่ะ
แวบอยู่ข้างหลังนี่สววันชัยสอนสิริ ขยับอยู่มุมข้างล่างนี่พลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์ค่ะ
แล้วข้างล่างมีสวกิติศักดิ์เอามีดจี้คอใครอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพยนตร์ ท่านผู้ชม
มีคุณเรืองไกรด้วยนะคะในภาพอะค่ะตรงข้างหลังคุณหมอชลน่านนะ
ไหน เอามีเรื่องไกล
ค่ะ
นี่ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพนะ เพื่อจะเป็นสีสันของการนำเสนอเนี่ยน้องใบ
เกิดมาลุยภาค2
โอ้โหมีเรื่องไกลศอก ใส่ใครแล้วนั่นน่ะ
ค่ะ
ดูออกไหม มีการกระโดดถีบอะไรก็ได้นะข้างหลังนั่นน่ะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห เพื่อความมันของคุณ เราขอท้าให้พิสูจน์อีกครั้ง เกิดมาลุย ภาคสอง ภาคหนึ่งเมื่อไหร่อ่ะ ภาคหนึ่งคือเลือกตั้งหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจท่านผู้ชม
ค่ะ
เริ่มต้นอย่างนี้คงไม่ว่ากัน ขณะเดียวกันผมต้องบอกต่ออีกครับ หลังจากเกิดกรณี จากนี้เป็นต้นไป ต้องตามกันที่สวจริงๆเพื่อไทยกับก้าวไกลที่ถูกจับตาดูในช่วงที่ผ่านมากว่าจะไปยุติประธานสภาคนกลาง อาจจะถูกจับตาไปด้วย
ค่ะ
ว่าเพื่อไทยจะยังไง อันนี้การเมืองจะจับตากันอย่างนั้น ท่านผู้ชม ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เมื่อคืนที่ผ่านมาโพสต์เฟซบุ๊ก เขามาอีกแล้ว ท่านผู้ชมฮะ คุณชูวิทย์บอก ก้าวไกลกำลังถูกสวย้อนสอน เมื่อไปประกาศหาเสียงเอาไว้ว่า
มีลุง
มีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรา
ค่ะ
สวกำลังจะบอกกับคุณพิธากับก้าวไกลว่า มีก้าวไกลไม่มีสวหรือ ถ้าเอาก้าวไกลไม่ได้เสียงสว คุณชูวิทย์เนี่ยเขียนข้อความว่ายังไง
กลยุทธ์ของก้าวไกลทำให้เพื่อไทยจากแลนสไลด์เป็นแลนถลายหล่นจาก310เสียงเหลือต่ำกว่าครึ่งได้141เสียงเพื่อไทยได้ตระหนักว่าแท้จริงก้าวไกลคือคู่แข่งไม่ใช่คู่รักด้วยจุดยืนเพื่อไทยที่ไม่ชัดเจนทำให้คะแนนไหลไปที่ก้าวไกลด้วยคำว่ามีลุงไม่มีเรา
นั่น
เพื่อไทยยังทำตัวไม่ถูกอยู่ไม่เป็นเย็นไม่พอลุกลี้ลุกลนจนใครๆก็จับอาการได้เรื่องตำแหน่งประธานสภา
เหรอ
พยายามจะแก้สถานการณ์แต่อาการกลับแย่ลงต้องยอมถอยให้อาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาแทนในวันสุดท้าย
นี่ไปมองว่าเพื่อไทยถอยนะ
บอก13กรกฎาคมวันโหวตนายกจะเห็นเกมพลิกคาดจากสวชัดเจน
แล้วดูภาพฝั่งซ้ายคุณชูวิทย์เลือกใครเอามาวางเอาไว้เนี่ย
มีสว
ข้างล่างสววันชัยนี่ความจริงจะยกมือให้คุณพิธานะโดยส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ ใช่
มีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ค่ะมีคุณเสรี
มีคุณเสรีสุวรรณภานนท์และด้านบนสุด
คุณกิติศักดิ์ค่ะ
เมื่อวานผมแทรกตรงนี้สวกิติศักดิ์รัตนวราหะเป็นคนออกมาบอกว่า ถ้า จะเสนอชื่อแคนดิเดตของเพื่อไทยเข้ามาคือคุณกิติศักดิ์เชื่อว่าสวจะไม่โยกมือให้พิธาแน่นอน แต่ถ้าสมมติว่าเสนอชื่อของเพื่อไทย เศรษฐาทวีสินแพทองธารชินวัตรเสนอเข้ามายัง ยกเว้น ต้องสลัดก้าวไกลจากรัฐบาลให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
เชื่อว่าสวจึงจะยกมือให้
ใช่
นั่นก็เลยคงจะทำให้คุณชูวิทย์วิเคราะห์เกมพิฆาตใช่ไหม
บอกเลย13 กรกฎาคมโหวตนายกจะเห็นเกมพลิกคาดจากสวชัดเจนว่ามีก้าวไกลไม่มีสว
นั่น
ย้อนสอนมีลุงไม่มีเรา
โอ้
หากมีก้าวไกลในสมการจัดตั้งรัฐบาลสวจะไม่โหวตให้ไม่ว่าแคนดิเดตนายกจะมาจากพรรคไหน คะแนนเสียงของประชาชนหมดความหมายเมื่อเจอสวผลผลิตมรดกจากรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจ แล้วคุณชูวิทย์ก็บอกว่าก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านเท่านั้น
และสุดท้ายเหมือนคุณชูวิทย์เขียนเหมือนบ่นนะ
ประชาชน
ประชาชนเลือกตั้งจบมานาน
รอนายกจัดตั้งรัฐบาลแต่กลายเป็นสว250 คนเป็นคนตัดสินใจแทนคะแนนเสียงประชาชน40 ล้านคน
ไม่รู้จะเลือกตั้งไปทำไม
เสียเวลาเสียค่ารถเสียความรู้สึกผลล็อกเอาไว้แล้ว
เพราะ ผลล็อกไว้แล้ว
ค่ะ
นี่ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเป็นการเปิดประเด็นกันเพราะรายละเอียดเดี๋ยวต้องมาไล่เรียงครับท่านผู้ชมฮะ จากนี้เป็นต้น